สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 JK นะคะ เราแนะนำรถเก๋งมือ2นะคะ สภาพใช้งานได้ปกติให้ชมกันนะคะ คันนี้เป็น TOYOTA SOLUNA ค่ะ รถยนต์ปี 01 โฉมของหยดน้ำนะคะ ราคา 46,000 บาทค่ะ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ ขับขี่ดีอะไร ยางอะไหล่นะคะ ไม่ใช่อะไหล่นะคะทุกท่าน อะไหล่ก็หาง่ายค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ด้านหลังก็มีล้ออะไหล่อุปกรณ์ช่วยเหลือแม่แรงให้ด้วยนะคะ ภายในค่ะนั่งสบายค่ะทุกท่านเป็นรถคันเล็กๆที่ประหยัดมากๆนะคะ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว 46,000 บาทนะคะ รถราคาหลักหมื่นค่ะ ไปจ่ายตลาดก็ได้นะคะ ไปเที่ยวก็ดีค่ะทุกท่านในราคาที่ประหยัด เน้นขายตามสภาพนะคะ รถมีเก็บงานบางจุดนะคะ เจ้าของแจ้งไว้ค่ะ สนใจติดต่อโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อสอบถามเพิ่มเติมก่อนซื้อนะคะ ก่อนเดินทางไปดูค่ะทุกท่านประกอบการตัดสินใจ รถคันนี้มีเอกสารให้ครบนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ สนใจยังไงติดต่อกันได้โดยตรงนะคะ เพราะแอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ